จ้ะ เปิ๊บเจอบอทปีเตอร์ โอ้โหไปไอ้บอทกูจะโดนบอทฆ่ากูจะโดนบอทฆ่า กูโดนบอทฆ่า ไอ้บอทหรือว่าคน
<laughs> เออรอบสุดท้ายสวยดีนะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบผม Besperz นะฮะซึ่งวันนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่ในเกม SMASH Legends กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยคอนเทนต์ที่พามาทำในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือรีวิว patch อัปเดตประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี่เองนะครับสิ้นเดือนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม patch นี้มาเริ่มกันที่คอนเทนต์กันก่อนเลยนะผมอย่างแรกนะฮะอย่างแรกและอย่างเดียวและอย่างสุดท้ายนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะฮะเรื่องคอนเทนต์นั่นก็คือนี่เลยครับผมโหมด custom นะฮะทุกคนจะเห็นนะครับผมข้างล่างนะครับผมเมื่อเราเลือกด่านเนี่ยปุ๊บมันจะมีรูปขึ้นมาแบบนี้นะครับผมในโหมด custom นะฮะซึ่งโหมดปกติคือไม่มีนะครับผม <laughs> เขาเพิ่มมาในโหมด custom นะครับผมเพื่อแบบว่าน่าจะมีเอาไว้เพื่อให้ทุกคนรู้นะครับผมว่าเข้ามาแล้วต้องเจอกับอะไรนะครับผมต้องไปโดนกับอะไรนะฮะก็เลยอัปเดตรูปนี้เข้ามามั้งครับนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมเขาว่ามาทำไมก็ไม่รู้นะแต่ก็แลดูเป็นความเจริญอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็นะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเราสามารถกดเลือกโหมดตรงนี้ได้แล้วนะครับผมในโหมด custom นะฮะแบบนี้นั่นเองนะครับจะมีโหมดให้เลือกนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยนะครับผมและสิ่งที่อัปเดตนะผมไม่เชิงว่าอัปเดตหรอกแต่เป็นการ resell นะครับผมกดที่ร้านค้าเข้ามาเลยนะฮะนั่นก็คือปลุกพลังเพิ่มแพ็กเกจนะครับผมไอ้แพ็กเกจปลุกพลังเนี่ยมันจะเรียมาวนขายอีกครั้งหนึ่งนะฮะยังไงก็ถ้าใครมีเพชรก็สามารถเอาตังค์มาซื้อได้นะครับผม60เพชรนะฮะและราคามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าราคาหลังๆมันกี่เพชรนะครับผมเอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ที่อัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะครับผมมีแค่นี้เลยจริงๆนะครับผมนั่นก็คืออัปเดตความเจริญให้หมด custom นะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรเยอะนะครับผม patch นี้นะค่อนข้างง่ายดายนะครับสำหรับคอนเทนต์ที่อัปเดตใหม่นะฮะต่อไปเราจะไปกันที่ patch balance กันเลยนะครับผมมาซึ่ง patch balance ในครั้งนี้นะครับผมเขาได้ทำการเพิ่มนะครับเพิ่มเลือดตัวละครทุกตัวละครเลยนะทุกคนตัวละครทุกตัวนะครับผมเพิ่มเลือดขึ้นมา500หน่วยนะฮะแบบประมาณนี้นะครับผมเดิมทีซินดี้เนี่ยอาจจะเลือดประมาณ 6,250 นะสำหรับเลเวล15โดยสาเหตุที่เขาเพิ่มเลือดทุกตัวละครขึ้นมา500เนี่ยนะครับผมเพราะให้เหตุผลว่าการต่อสู้แต่ละแบบว่าแต่ละแมตช์อะไรพวกเนี้ยมันสั้นเกินไปนะครับผมแต่ละ fight เนี่ยการต่อสู้แต่ละ fight มันสั้นเกินไปนะฮะเขาก็เลยแบบว่าอยากให้มันนานขึ้นนะครับผมโดยการเพิ่มเลือดทุกตัวละครขึ้นมานะฮะให้มันเป็น500หน่วยนั่นเองนะครับผมมาเรามาเริ่มกันที่ตัว buff กันก่อนเลยนะครับผมตัวแรกที่ได้รับการ buff นะนั่นก็คือซินดี้นั่นเองนะครับผมโดยซินดี้นะครับผมจะได้รับการ buff ในทางหน้าของการโจมตีปกตินะฮะการโจมตีปกติภาคพื้นดินของซินดี้นะครับผมก็คือ damage จะเพิ่มขึ้นมา100หน่วยนะครับผมเดิมที่เป็น450นะฮะเพิ่มขึ้นมาเป็น550นะครับผมซึ่งเลเวล15ก็จะเป็น 625 นะฮะตัวละครต่อมาได้รับการ buff นะครับผมนั่นก็คือมอลลี่นั่นเองนะฮะซึ่งมอลลี่มีเลือดอยู่ที่ 6,450 นะครับผมหญิงแรกที่มอลลี่ได้รับการ buff มานะครับผมนั่นก็คือเลือดนะฮะก็คือมอลลี่ใน patch นี้นะครับผมจะได้เลือดโผล่ขึ้นมาอีก101นะฮะกลายเป็น 600 นะครับผมที่เพิ่มขึ้นมานะสำหรับตัวละครมอลลี่ตัวเดียวนะครับซึ่งผมเลเวล15 ก็จะเป็น 6,450 นะครับผมและสิ่งต่อมาที่ได้รับการ buff ของตัวละครมอลลี่นะนั่นก็คือ perk นี้นั่นเองนะครับผมการรอคอยอันรอบคอบนะฮะถ้า ultimate นานขึ้น 0.1 วินาทีนะครับผมแต่จะเพิ่มเกจสะสมที่ต้องใช้สำหรับท่า ultimate 12% อันนี้คือเลเวล1นะครับผมซึ่งเดิมทีเลเวล1เนี่ยมันจะเพิ่มเกจสะสมของท่า ultimate 22% นะฮะตอนนี้เลเวล5ก็จะเป็น 4% นะครับผมและเดิมทีเลเวล5มันจะเป็น 14% นะครับผมหายไป 10% เลยนะครับผมถือว่า buff มาค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับ perk นี้และ perk ต่อมานะครับผมที่ได้รับการ buff นั่นก็คือจริตแห่งดงป่านะฮะลดเกจสะสมที่ต้องใช้สำหรับท่า ultimate ลง 19% นะครับผมสำหรับเลเวล1นะฮะเลเวล5เป็น 35% ซึ่งเดิมทีเนี่ยเลเวล1จะเป็น 12% นะครับผมและเลเวล5ก็จะเป็นแค่ 20% นะครับถือว่า buff มาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับมอลลี่นะไอพวกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับผมคือผมมองนะผมไอ้มอลลี่ที่ buff 2 perk นี้มานะเพราะว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครใช้นะผมสำหรับ2 perk นี้นะฮะคือ perk อื่นมันแลดูมีประโยชน์มากกว่าไงเขาก็เลย buff 2 perk นี้มาเพื่อให้คนหันมาใช้2 perk นี้กันมากขึ้นนะครับผมคือมัน combo กันได้เลยนะครับผมสำหรับ2 perk นี้นะฮะไอ้ perk เนี่ยปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไปปึ๊บนี่เลยครับผม perk นี้มันจะทำให้เราเก็บ ulti ช้าขึ้นใช่ไหมแล้วก็ใส่อันนี้ไปแก้ทางไงทำให้มันเก็บไวขึ้นนะครับผมตัวละครต่อมาที่ได้รับการ buff นะครับผมนั่นก็คือลาบาเซลนั่นเองนะฮะซึ่งลาบาเซลจะได้รับการ buff ในทางหน้าของ perk ทองนะครับผมไอ้ perk งานเลี้ยงเยือกเย็นเนี่ยสร้างความเสียหายระเบิด 150 หน่วยใส่ศัตรูที่ถูกโจมตีพื้นฐานเป็นเวลา 7 วินาทีนะครับหากพิชิตตำนานของศัตรูนะครับผมซึ่งเดิมทีเนี่ยเลเวล1มันจะเป็น 6 วินาทีนะฮะซึ่งตอนนี้เลเวล5เป็น 11 วินาทีนะครับผมและเดิมทีเลเวล5เป็น 8 วินาทีเท่านั้นนะครับผมถือว่า buff เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะฮะ3วิกันเลยทีเดียวนะครับผมมาต่อกันที่การ nerf ตัวละครกันเลยนะครับผมซึ่ง patch นี้โดน nerf ไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะเริ่มด้วยตัวแรกที่โดน nerf กันเลยดีกว่านะครับผมอลิสนั่นเองซึ่งอลิสจะโดน nerf ในทางหน้าของ skill นะครับผม skill ของอลิสเนี่ยจะ cooldown นานขึ้น 0.5 วินาทีนะฮะซึ่งตอนนี้ skill ของอลิสก็จะ cooldown 6.5 วินาทีนะครับผมเดิมทีจะเป็น 6 วินาทีนะฮะก็ทำให้อลิสแบบ cooldown skill นานขึ้นนะครับผมแต่ผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะอันนี้ยิ่งสำหรับใครที่แบบว่าใส่ perk แบบผมไปนะครับผมก็คือไม่ต้องใช้ skill กันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> และตัวละครต่อมาที่โดน nerf นะครับผมซึ่งโดนค่อนข้างแรงด้วยนะนั่นก็คือปีเตอร์ปาร์เกอร์ของเรานี่เองนะครับผมซึ่งคุณปาร์เกอร์ของเรานะโดน nerf เป็นทางด้านของท่า ultimate นะครับผมท่า ultimate ของปีเตอร์เนี่ยจะเล็กลงมา 20% นะฮะมาดู จืบ เนี่ยค่อนข้างเล็กลงทีเดียวนะครับผมก็เล็กลงมา 20% นะฮะก็คือเดิมที ulti ของปีเตอร์เนี่ยจะใช้กวาดวงได้ใช่ไหมในโหมดยึดดินแดนนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็กวาดได้ไม่ทั่วถึงแล้วนะฮะปึ๊บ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 ก็เล็กลงมาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ 20% นี่ก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะอันนี้ซึ่งผมมองว่าไอการ nerf ครั้งนี้นะฮะมันทำให้ไอ perk เลี้ยวเนี่ยเลี้ยวแบบ 300% ของผมนะครับผมคมดาบพลิกแพลงอันนี้นะมีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองนะครับผมคือเดิมที ulti ของปีเตอร์มันจะใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมคนมันเลยไม่ค่อยใส่ perk นี้กันไปนะครับผมจะใส่เป็น perk อื่นแทนนะฮะคือ perk อื่นมันก็มีประโยชน์มากกว่าเยอะไงอย่างไอ้ perk นี้ก็แบบว่าเพิ่มความเร็วนะครับผมในโหมดยึดดินแดนนะฮะมันดีนะครับหรือ perk นี้นะครับผมที่แบบผลักศัตรูให้ไปไกลขึ้นนะจะไม่ค่อยมีใครเขาใส่ perk เลี้ยวกันมานะครับผมเพราะ ulti มันใหญ่อยู่แล้วนะแต่ตอนนี้คือ ulti มันเล็กลงแล้วนะครับผมมันทำให้ไอการใส่ perk เนี่ยมันเห็นผลได้ชัดมากขึ้นนะครับผมก็คือมีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองนะฮะตัวละครต่อมาที่โดน nerf นะครับผมนั่นก็คือสโนนั่นเองนะฮะซึ่งสโนเนี่ยจะโดน nerf ในฐานะของ damage skill ไปนะครับผม damage skill ของสโนเนี่ยจะหายไป150หน่วยนะฮะจาก 1,000 เหลือ 850 นะครับซึ่งตอนนี้ผมเลเวล15ก็จะเป็นเหลือแค่ 1,275 นะฮะเดิมที่อาจจะเป็นประมาณ 1,300 1,400 นะครับผมก็ค่อนข้างแรงนะครับผมอันเดิมนะเขาทำให้เบาลงนะครับและการ nerf อีกอย่างหนึ่งของสโนนะผมซึ่งผมอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะฮะยังไงก็แบบว่าขออภัยด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะแปลภาษาอังกฤษไว้นะฮะซึ่งผมไปแบบใช้ Google Translate แปลนะผมมันแปลว่าการที่ธโนมันใช้ skill กลางอากาศเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถโจมตีทางอากาศได้เพิ่มเติมอีกต่อไปนะฮะที่ผมพอจะเข้าใจนะผมนั่นก็คือเมื่อเรากด skill กลางอากาศปุ๊บเราจะไม่สามารถกดตีกลางอากาศได้นะฮะซึ่งก็อันนี้ผมก็ทำไม่ค่อยเป็นนะว่ามันทำยังไงนะครับผมก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาคลิปของคุณนิวบี้ที่อัดมาเนี่ยมาแปะให้ทุกคนนะครับผม ซึ่งคุณเนวี่บอกว่าไอการ nerf ครั้งเนี่ยมันทำให้การทำ combo ที่เขาทำเนี่ยซึ่งผมทำไม่เป็นนะฮะมันตีได้น้อยลงนะครับผมการตีกลางอากาศจะตีได้น้อยลงนะฮะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะนี่ ยังไงก็ถ้าใครแบบว่ารู้ข้อมูลที่แน่นอนนะผมสามารถพิมพ์บอกได้คอมเมนต์ได้นะครับผมตัวละครต่อมาที่โดน nerf นะครับผมนั่นก็คือลอเรนนั่นเองนะครับซึ่งลอเรนจะโดน nerf ในฐานะของการโจมตีภาคพื้นดินนะครับผมการตีปกติภาคพื้นดินนั่นเองนะฮะซึ่ง damage จะหายไป50หน่วยนะครับผมจาก650นะฮะจะเหลือแค่600เท่านั้นนะครับผมซึ่งผมเลเวล15ก็จะเป็น900นะครับผมเดิมทีอาจจะเป็น950นะฮะตัวละครต่อมาที่โดน nerf นะครับผมนั่นก็คือมิสโกดี้นั่นเองนะฮะซึ่งโกดี้เนี่ยจะโดน nerf ในฐานะของเรื่องเดิมๆทั้งนั้นเลยทุกคนก็คือมิสโกดี้นะครับผมจะโดน nerf ในฐานะของ area attack stun นะครับผมที่ stun ของการโจมตีกลางอากาศเนี่ยมันจะลดลงนะฮะ ซึ่งแบบว่าทำให้เขาสวนเราได้ง่ายขึ้นนะครับผมลองมาตีกันเลยดูสิปึ๊บเห็นไหม ตึ๊บ คือเมื่อกี้เห็นไหมโอ้โหดูคือสวนได้ทันทีเลยนะครับผม ที่ stun ของการตีโจมตีกลางอากาศเนี่ยมันจะลดลงนะฮะแบบนี้เลยนะครับผมและสิ่งต่อมาที่โดน nerf นะครับผมยังอยู่ในโหมดการโจมตีปกติเหมือนเดิมนะซึ่งจะเป็นการโจมตีปกติภาคพื้นดินนะครับผม knockback ของฮิตสุดท้ายเนี่ยจะลดลงนะครับผมก็คือแต่ไอการตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอการฟาดกีตาร์ไปข้างหน้าแบบนี้เนี่ย knockback มันจะลดลงนะครับผมแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ ก็ทำให้เขากระดิวเอ้ยกระดิว <laughs> ก็คือมันจะทำให้แบบศัตรูกระดิว ก็คือมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นไปแบบว่าไม่ไกลแล้วนะครับผมเดิมที่ไอการฟาดครั้งสุดท้ายของบิโกลี่เนี่ยมันทำให้ศัตรูเนี่ยปลิวไปไกลขึ้นนะครับผมไม่ก็เกือบหลุดคำว่ากระดิวไปแล้ว <laughs> คือไอการโจมตีปกติของมิดโกลี่เนี่ยทำให้ได้เปรียบในโหมดยึดดินแดนนะครับผมก็อาจจะลดการได้เปรียบตรงนั้นลงนะฮะก็ฮิตสุดท้ายมันปลิวไม่ไกลแล้วนะครับผมและตัวละครต่อมานะผมที่ผมดีใจมากที่สุดที่มันโดน nerf สักทีนะฮะนั่นก็คือโรบินนั่นเองเย้ โดน nerf สักทีนะผมสำหรับโรบินนะฮะคือเดิมทีมันจะโดน nerf damage นิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ตอนนี้คือโรบินเนี่ยโดนค่อนข้างรุนแรงนะผมใช้คำว่ารุนแรงพอสมควรนะฮะนั่นก็คือเมื่อโรบิน skill กลางอากาศแล้วผมจะไม่สามารถโจมตีกลางอากาศต่อได้แล้วนะครับผมคือเดิมทีโรบินเนี่ยเวลาใช้ skill กลางอากาศปุ๊บ มันจะกดยิงเพื่อแบบว่าสกัดคนอื่นได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับผมดูปุ๊บ เนี่ยผมกดตีนะ เห็นไหมคือมันกดตีไม่ออกแล้วนะผมไม่สามารถโจมตีได้แล้วนะฮะเมื่อแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลังจากที่เราใช้ skill กลางอากาศนะครับผมซึ่งผมมองว่าค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมมันจะทำให้โรบินเนี่ยเวลาจะกดใช้ skill กลางอากาศแต่ละครั้งนี่คือต้องคิดหน่อยนะครับผมว่ามันจะไม่สามารถจุกได้นะฮะคือกว่าจะถึงพื้นเนี่ยโดนดักตีแน่นอนนะครับผมคือหนึ่งในนั้นเนี่ยคือผมนะผมจะดักตีมันแน่นอนนะฮะใครที่แบบว่าใช้ skill กลางอากาศเนี่ยคือวิ่งไปตีได้เลยนะครับผมและตัวละครต่อมาที่โดน nerf นะครับผมนั่นก็คือเชอร์แลมหรือพี่แก่ของเรานั่นเองนะฮะซึ่งพี่แก่ของเราจะโดน nerf ในทางด้านของ damage การโจมตีปกติกลางอากาศนะครับผม damage ของการตีปกติกลางอากาศจะหายไป 100 หน่วยนะฮะซึ่งเป็น damage ของ maximum นะทุกคน damage แบบแรงที่สุดนะครับผมซึ่งเดิมทีมันจะเป็น damage 900 นะฮะจะเหลือแค่ 800 เท่านั้นนะครับผมซึ่งของผมเลเวล10 นะฮะ damage สูงสุดก็จะเป็นแค่ 1080 นะครับเดิมทีอาจจะเป็น 1180 นะครับผมสำหรับเลเวล10 นะฮะซึ่งไอ้ damage ครั้งนี้เนี่ยผมมัน nerf แบบว่าระยะใกล้เท่านั้นนะฮะเนี่ยเจบคือแก่เนี่ยถ้าเรายิงใกล้ใช่ไหมมันจะได้ damage สูงที่สุดใช่ไหมเนี่ยเจบมัน nerf แค่ damage ตรงนี้เท่านั้นนะครับผมถ้าเรายิงไกลๆเนี่ย damage มันก็คงจะไปเท่าเดิมนะฮะและตัวละครสุดท้ายใน patch นี้นะครับผมที่โดน nerf นะฮะนั่นก็คือออกเตเวียนั่นเองซึ่งออกเตเวียจะโดน nerf ด้วยทางด้านของ skill กลางอากาศนะครับผม skill กลางอากาศของออกเตเวียจะ knockback ลดลงนะฮะแบบนี้เลย เจบ ซึ่งเดิมที skill กลางอากาศของออกเตเวียนะผมมันจะกระเด็นไปไกลกว่านี้นะฮะเนี่ย ซึ่งมันทำให้แบบว่าค่อนข้างก่อกวนได้อย่างมากเลยนะผมในโหมดยึดดินแดนนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ กระเด็นไปแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ไกลแล้วนะผมแบบไกลลงนะฮะทำให้ skill นี้มันจะไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะผมจะว่าโกงก็ไม่เชิงนะมันจะไม่ค่อยน่ารำคาญเหมือนเดิมแล้วนะฮะและต่อมานะครับผมจะเป็นตัวละครที่โดน rework นะฮะซึ่งใน patch นี้จะโดน rework อยู่ 2 ตัวด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือวิกเตอร์นะครับผมซึ่งวิกเตอร์นะผมจะโดน rework ในทางด้านของ skill นะฮะ ก็ไม่เข้าใจนะว่าเป็นการ rework ตรงไหนนะครับผม skill ของวิกเตอร์เนี่ยเมื่อปาออกไปนะผม damage มันเพิ่มขึ้นมา 200 หน่วยนะฮะก็คือ buff skill ของวิกเตอร์นั่นเองแล้วผมของผมเป็นเท่าไหร่นะ 600 ใช่ไหมเวล15 คือ 600 หน่วยนะผมเดิมทีมันอาจจะเป็นแค่ 400 นะฮะมันเพิ่มขึ้นมาถึง 200 หน่วยกันเลยทีเดียวนะครับผมและสิ่งต่อมาที่วิกเตอร์โดน rework นะผมนั่นก็คือ perk นี้นั่นเองนะฮะแผนภาพตามลำดับเมื่อโจมตีศัตรูโดนด้วยการขว้างของแฟรงเคนของ skill ออกไปเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายทั้งหมดอีก 25% เป็นระยะเวลา 2 วินาทีนะครับผมซึ่งอันนี้ผมเลเวล 5 นะเลเวล 1 จะเป็น 13% นะครับผมซึ่งไอ้ perk นี้เนี่ยเดิมทีเลเวล 5 มันจะเป็น 42% นะครับผมและเลเวล 1 26% นะฮะคือหายไปค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากๆเลยทุกคนใน perk นี้นะครับผมผมก็ไม่รู้นะครับทุกคนว่ามันจะ nerf perk นี้ทำไมนะฮะสงสัยอาจจะเป็นเพราะว่ามันโกงในโหมด 1-1 หรือโหมดดวลนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้นะผมไม่ค่อยเห็นใครใช้นะครับผม perk นี้ในโหมดอื่นนะฮะก็โดนอีกแล้วนะครับผมสำหรับวิกเตอร์ไม่เก่งขึ้นสักทีนะครับผมมีแต่ว่าโดน drop ลงเรื่อยๆนะฮะแต่ตัวละครต่อมาที่โดน rework นะผมนั่นก็คือพาเฟ่นะครับซึ่งพาเฟ่เนี่ยจะโดน rework ออกมาแบบให้ดีขึ้นนะครับผมอย่างแรกนะฮะอย่างแรกนะครับผมนั่นคือการโจมตีปกติกลางอากาศของพาเฟ่เนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนรูปแบบ knockback ของมันนะครับผมก็คือรูปแบบ knockback มันจะเปลี่ยนนั่นเองนะฮะคือผมเหมือนจะเห็นความต่างแล้วทุกคนแต่ผมพูดออกมาไม่ถูกว่ามันต่างกันยังไงนะฮะยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม คือ ยังไงดีเนี่ยมันกระเด็นออกไปแบบว่าได้ดูเป็นกิจจลักษณะมากขึ้นนะฮะคือเดิมทีเนี่ยการตีโจมตีปกติกลางอากาศของพาเฟ่เนี่ยมันจะทำให้กระเด็นแปลกๆนะครับผมซึ่งเขาก็ปรับเปลี่ยนขึ้นมานะฮะซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับผมใครเข้าใจยังไงก็สามารถพิมพ์กันบอกได้นะฮะและสิ่งต่อมาที่โดน rework นะครับผมนั่นก็คือ skill ของพาเฟ่นั่นเองนะฮะซึ่งพาเฟ่เนี่ยจะโดน rework ในฐานะของ skill กลางอากาศนะครับผมเนี่ยเจ็บเจ็บเจ็บไอการหมุนแบบนี้นะฮะซึ่งสิ่งที่เขาบอกก็คืออย่างแรกนะครับผมตอนนี้คือพาเฟ่มันจะลงพื้นเร็วขึ้นนะผมเมื่อใช้ skill กลางอากาศนะฮะและอย่างที่2พาเฟ่เนี่ยจะล่อนลงเล็กน้อยนะครับผมเมื่อใช้ skill กลางอากาศจากที่สูงนะฮะอันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับผมซึ่งไอการปรับครั้งนี้นะผมเข้าใจว่ามันจะทำให้ skill ของพาเฟ่เนี่ยตกพื้นเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะแบบเนี้ยเจ็บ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 เห็นไหมมันตกพื้นค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะครับผมคือใช้ skill เสร็จปุ๊บมันตกทันทีเลยอ่ะมันถึงพื้นทันทีเลยนะครับ เนี่ยปึ๊บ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 แบบนี้นะครับผมเรื่องที่ผมพอเข้าใจก็จะมีแค่นี้นะครับผมสำหรับตัวละครพาเฟ่นะฮะเรื่อง skill ของมันนะต่อมานะครับผมก็คือเมื่อพาเฟ่เกาะแบบนี้นะผมแล้วกดตีขึ้นมาปุ๊บ มันจะเพิ่ม delay ตรงนี้เล็กน้อยนะฮะซึ่งก็เล็กน้อยจริงๆนะครับผมเจอ ก็ไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่นะฮะตรงนี้นะครับและต่อมานะผมสิ่งที่พาเฟ่โดนนะผมก็คือเมื่อพาเฟ่ล้มนะหรือว่าแบบนอนแบบไปที่พื้นอ่ะเวลาที่พาเฟ่ลุกขึ้นมาโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่ม delay ตรงนั้นขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับผมแบบนี้ เจอกดตี เนี่ยมันจะเพิ่ม delay ตรงนี้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับสิ่งต่อมาที่โดน revamp ของฟาเฟ่นะผมนั่นก็คือท่าไม้ตายนั่นเองนะฮะซึ่งเขามี2ข้อนะทุกคนเขา revamp มา2ข้อนะครับผมซึ่งไอ้ข้อแรกเนี่ยผมจะแบบว่างงๆนิดนึงนะฮะซึ่งผมก็ไปใช้ Google Translate นะครับผมแปลงได้ว่าการชาร์จท่าไม้ตายของทาเฟ่เนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบจากตัวดัดแปลงทิศทางของการโจมตีอีกต่อไปนะครับผมซึ่งผมก็อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งใครที่แบบว่าเข้าใจก็สามารถพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับข้อแรกนะฮะต่อมานะครับผมข้อ2นะครับผมซึ่งอันนี้เข้าใจง่ายๆเลยนะผมก็คือเมื่อพาเฟ่ใช้ ulti เนี่ยศัตรูจะกระเด็นไปในทางเดียวกันกับที่พาเฟ่ใช้ ulti นะครับผมก็คือสมมติว่าถ้าผมใช้ไปข้างหน้าแบบเนี้ยปุ๊บศัตรูมันก็จะกระเด็นไปข้างหน้านะครับผมหรือใช้ไปข้างล่างศัตรูก็จะกระเด็นไปข้างล่างนะฮะแบบนี้ เห็นไหมซึ่งเดิมที ulti ของฟาเฟ่นะครับผมมันจะกระเด็นมั่วนะฮะคือบางทีศัตรูมาโดนข้างหลังเนี่ยมันก็จะกระเด็นไปข้างหลังนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะกระเด็นไปข้างหน้าเหมือนกันแบบนี้นะครับมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผมคือมันจะทำให้แบบว่าฟาเฟ่แบบฆ่าเขาได้ง่ายขึ้นนะฮะคือบางทีศัตรูมันอยู่ใกล้ขอบแบบนี้นะครับผมถ้าเราใช้ ulti ไปปุ๊บศัตรูมันจะได้กระเด็นออกไปเลยนะครับผมซึ่งเดิมทีเนี่ย patch ที่แล้วนะครับผมศัตรูมันจะกระเด็นเข้ามาในแพลตฟอร์มได้นะฮะก็คือมันจะกระเด็นมั่วนั่นแหละซึ่งตอนนี้มันก็ปรับให้กระเด็นไปทางที่ฟาเฟ่กด ulti แล้วนะครับเอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ patch buff และ nerf ประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับซึ่งก็โดนไปค่อนข้างเจ็บหนักกันพอสมควรนะครับผมซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวที่เจ็บหนักสุดนะครับผมก็คงไม่พ้นก็คือปีเตอร์กับโรบินนะครับผมก็คือโรบินเนี่ยเวลาใช้ skill เนี่ยต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆแล้วนะครับผมก็คือจะไม่สามารถกดแล้วก็ยิงดักของคนอื่นได้อีกต่อไปแล้วนะครับส่วนปีเตอร์ก็คือมันโดน nerf ในทางด้านของระยะ skill นะฮะก็คือระยะมันเล็กลงนะผมทำให้คนอาจจะต้องหันไปใส่ perk เลี้ยวกันมากขึ้นนะอันนี้คือที่ผมเข้าใจนะผมจะทำให้คนเนี่ยต้องหันไปใส่ perk เลี้ยวกันเยอะขึ้นนะฮะซึ่งก็นะผมใส่อยู่แล้วนะผมก็คือไม่เป็นอะไรนะฮะ <laughs> ผมไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะผมจากการ nerf ของปีเตอร์นะฮะเอาล่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย